แฮชแท็ก dek หกสามเนี่ยเดือดมาก ประกาศผลมาตอนแรกสุด บางคนเนี่ยติดหลายสาขา ซึ่งมันผิดกติกาของ TCAS ไปเลย หรือว่ามีบางคนเนี่ยกลายเป็นว่าเลือกคณะและสาขาเดียวกับเพื่อน ตัวเองคะแนนสูงกว่าเพื่อนคะแนนต่ำกว่า กลายเป็นว่าเฮ้ยเพื่อนที่คะแนนต่ำกว่าเนี่ยติด แต่ตัวเองไม่ติดซะงั้น ก็เลยต้องมาถามกันว่าปัญหาตอนนี้มันสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ สวัสดีครับ พี่น็อต TCASter ครับ ปัจจุบันก็เป็นวิทยากรบรรยายแนะแนวการศึกษาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ดูแลการพัฒนา TCASter Application ที่ช่วยให้น้องๆเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ ปัญหาปัจจุบันหลักๆเลยที่เราเจอกันสำหรับการประกาศผลของรอบสามที่ผ่านมา คือประเด็นของการที่บางคณะบางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการประมวลผลคะแนนโดยใช้ ranking เป็นหลักทำให้น้องหลายๆคนเนี่ยก็คือต่อให้มีคะแนนสูงเนี่ยก็จะไม่ได้มีโอกาสติด มันเลยเป็นประเด็นได้ว่าเฮ้ยทำไมคนที่มีคะแนนสูงกว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมไม่ติดทำไมคนที่คะแนนน้อยกว่าแล้วเขาก็ติดไปได้ ปัญหาคือมันก็เลยมีเด็กกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้มาก่อนว่าคณะและมหาลัยเนี้ยเขาใช้วิธีการประมวลผลโดยการพิจารณาจากอันดับเป็นสิ่งสำคัญทำให้น้องกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างพลาดโอกาสที่จะสอบเข้าถึงแม้เขาจะมีคะแนนมีความสามารถที่เพียงพอก็ตาม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามามองในมุมเด็กเนี่ยยังไงก็ไม่แฟร์นะฮะไม่แฟร์แน่ๆเพราะอะไรเพราะเด็กทุกคนมีความตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเตรียมตัวสอบเข้ามาเพื่อให้ได้คะแนนสูงสุดแต่ถึงเวลากลายเป็นว่าเฮ้ยพอเขาได้คะแนนสูงตามที่เขาตั้งใจแต่กลับไม่ได้นำคะแนนเขามาพิจารณาก่อนกลายเป็นไปไปพิจารณาจากความชอบการเลือกว่าเฮ้ยอันไหนอันดับหนึ่งก่อนมันทำให้เด็กหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันทุ่มทุนไปทำไมฉันจะไปตั้งใจเรียนทำไมฉันจะไปตั้งใจทำข้อสอบไปทำไมอันนี้คือสิ่งที่แบบเรียกว่าไม่แฟร์กับเด็กๆมากๆเลยนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเรามาพิจารณาในมุมมองของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีคนเรียนมหาวิทยาลัยน้อยลงพอคนเรียนมหาวิทยาลัยน้อยลงเนี่ยโอกาสรอดของมหาลัยที่จะอยู่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างยากขึ้นดังนั้นความต้องการของมหาลัยคือเขาต้องการการันตีว่าเด็กเนี่ยนะฮะจะเข้ามาเรียนกับเขาแน่ๆถ้าย้อนกลับไปอีกคือทำไมมหาลัยถึงรู้สึกไม่มั่นใจว่าเด็กจะเข้ามาเรียนกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าด้วยระบบ TCAS เองเปิดโอกาสและการให้น้องๆที่สอบติดต่อให้เคยยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสละสิทธิ์ได้นั่นหมายความว่าสมมตินะฮะสมมติมหาลัยหนึ่งเนี่ยเปิดรับสมัครเด็กมาตั้งแต่รอบแรกมีเด็กเข้ามายืนยันสิทธิ์แล้วแต่นั่นไม่ใช่การันตีว่าเฮ้ยเราจะมีเด็กกลุ่มนี้เข้ามาเรียนกับเราแน่ๆเพราะมันยังมีการคัดเลือกอีกหลายๆรอบและบางรอบเด็กอาจจะไปสละสิทธิ์ในรอบใดรอบหนึ่งก็ได้มันจะไม่ใช่ตัวการันตีเลยว่าเฮ้ยเด็กจะมาเรียนกับเราจริงๆทีนี้มหาลัยก็เลยเปลี่ยนมุมมองว่าทำยังไงดีให้เด็กเนี่ยเลือกที่จะเข้ามาเรียนกับเราก่อนก็เลยเปลี่ยนจากวิธีการเรียงลำดับจากคะแนนมาเป็นการเรียงจากอันดับเป็นหลัก จากปัญหาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ค่อยมีเด็กเข้าไปเรียน แล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ โดยการไปปรับวิธีการคัดเลือกจากการใช้คะแนนแล้วไปเปลี่ยนเป็นใช้อันดับแทนเนี่ยผมมองว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องมามองกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วรากของปัญหาที่เด็กเนี่ยไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันคืออะไร ถ้าลองสังเกตกันดีๆแล้วเนี่ยจริงๆจำนวนรับของที่นั่งในมหาลัยจริงๆมันมีเยอะมากนะครับต่อปีถ้าดูตัวเลขมาเนี่ยจะแบบเฮ้ยมันก็แบบใกล้เคียงกับผู้สมัครเลยจริงๆแทบจะทุกคนจะสอบติดเลยหรือเปล่า แต่ถ้าพิจารณาลึกไปกว่านั้น บางคณะที่เด็กมันแข่งขันกันจะเข้าเนี่ยนะฮะยังไงมันก็แข่งขันกันมันก็จะมีคนแห่แหนสมัครแห่แหนสมัคร แต่บางกลุ่มคณะกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่มีใครมาสมัครเลยด้วยซ้ำสิ่งนี้เลยเป็นประเด็นว่าเฮ้ยพอมันไม่ balance กันแบบนี้แล้วเนี่ยปัญหาของมันที่แท้จริงคืออะไรนะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยมองทางรอดในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมมองอย่างนี้ก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยควรเลือกที่จะเปิดคณะและหลักสูตรเนี่ยที่สอดคล้องกับตลาดแรงงาน หมายความว่าคือเปิดคณะและหลักสูตรมาปุ๊บเนี่ยต้องการันตีได้ว่าเด็กเนี่ยจะมีงานทำจริงๆในสายอาชีพไหนๆก็ตามนะครับอย่างต่อมาเลยก็คือในเรื่องของการที่คณะและมหาลัยเนี่ยควรจะประชาสัมพันธ์หลักสูตรของตัวเองเนี่ยให้เข้าถึงกับเด็กได้จริงๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของการที่ทางคณะเองเนี่ยก็จะต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยที่จะพัฒนาให้ตัวนิสิตหรือนักศึกษาเนี่ยมีความสามารถได้จริงๆ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความรู้ในตำรา แต่ว่าสามารถที่จะฝึกประสบการณ์ มีการฝึกงานฝึกวิชาชีพได้นะครับทำให้เขาเป็นแรงงานที่มีฝีมือได้ ด้วยทั้งหมดนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทางคณะและมหาลัยได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยให้ตอบโจทย์มากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยอยากที่จะเข้ามาเรียนในคณะและมหาวิทยาลัยนั้นๆมากขึ้น พอมาพูดถึงเรื่องของเกณฑ์ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กๆเนี่ยเราก็ควรกลับไปใช้นะฮะในส่วนของการพิจารณาจากคะแนนเป็นหลักนะฮะเพื่อความแฟร์กับเด็กเองว่าเฮ้ยเด็กเขาอุตส่าห์ตั้งใจอ่านหนังสือทุ่มเวลามามากมายนะครับก็ควรจะพิจารณาจากคะแนนเป็นหลักเพื่อความยุติธรรมกับทุกคนนั่นเอง ตอนนี้น้องๆก็อาจจะยังสับสนอยู่สำหรับเด็กที่กำลังจะเลือกอันดับตอนนี้ว่าเฮ้ยตกลงแล้วยังไงต่อดี ควรจะเลือกอันดับไปเลย หรือว่าควรจะพิจารณาคะแนนด้วยดี หลักๆเนี่ยก็คือเราเนี่ยควรจะ list ออกมาก่อนว่าคณะและมหาลัยที่เราใฝ่ฝันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วเราค่อยนำคณะที่เราใฝ่ฝันเหล่านั้นนะมาประเมินความเสี่ยงคำนวณคะแนนบ้าง หรือว่าเทียบกับสถิติปีก่อนบ้างเพื่อให้เราเนี่ยปลอดภัยในการเลือกได้มากที่สุดนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือน้องทุกคนเนี่ยนะครับควรที่จะกล้าเลือกคณะในฝัน แต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทจนทำให้เราพลาดหวังเป็นกำลังใจให้นะครับ